เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับ GG Movie โดยเรามาว่ากันด้วยเรื่องราวของ ห้า อันดับนักแสดงภาพจำติดตา แม้ว่าจะแสดงหนังกี่เรื่อง จะแสดงดีสักแค่ไหน คนดูก็ยังคงจดจำเขาในแบบเดิมๆ ซึ่งการจัดอันดับในครั้งนี้ เป็นการจัดอันดับตามความคิดเห็นของผมล้วนๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยผู้คนเลย อันดับที่ห้า ฮิวจ์ แจ็คแมน ในบทบาทของโลแกน หรือ The Wolverine แม้ว่าเฮียแกจะแสดงหนังสักกี่เรื่อง แต่บทบาทที่ทุกคนจำเขามากที่สุด ก็คือบทบาทที่เขาแสดงเป็น Wolverine ซึ่ง Wolverine นั้นเป็นตัวละครหลักในหนังเรื่อง X-Men ซึ่งเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และตัวละคร Wolverine นั้นยังมีการออกแบบที่เท่ และเป็นเอกลักษณ์สุดๆ แถม Wolverine ยังมีหนังเดี่ยวของตัวเองที่ออกมาให้เราได้รับชมกันอีกด้วย และตัวละครตัวนี้ยังจากไปได้แบบสุดซึ้ง น้ำตาตะนองเต็มตลิ่ง แถมยังตราตรึงใจสุดๆ ในภาพยนตร์เรื่องโลแกน สองพันสิบเจ็ด นั่นจึงทำให้ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงฮิวจ์ แจ็คแมน สิ่งแรกที่ผู้คนมักจะนึกถึง ก็คือภาพที่เขาแสดงเป็น The Wolverine และภาพเหล่านั้นมันได้ติดตาคนดูอย่างเราไปโดยที่ไม่รู้ตัว จนบางครั้งเราก็เผลอเรียกชื่อนักแสดงผิด หรือเรียกย่อๆ จากฮิวจ์ แจ็คแมนกลายเป็นเรียกโลแกนแทนนั่นเอง ซึ่งในความเป็นจริงฮิวจ์ แจ็คแมนเขาก็มีผลงานการแสดงมากมาย อาทิเช่น Real Steel Chappie Prisoners The Prestige และ Peter Pan ซึ่งในหนังเรื่อง Peter Pan เนี่ย เขาก็แสดงเป็นกัปตันฮุก ซึ่งข้ามไปดีกว่า เพราะของแบบนี้เนี่ย หน้าตาไม่เกี่ยว ขึ้นอยู่กับทางเปลี่ยวและพละกำลังล้วนๆ ไม่ว่าเฮียแกจะแสดงหนังสักกี่เรื่อง ก็ดูเหมือนว่าคนดูก็จะจำไม่ได้ว่า หนังแต่ละเรื่องที่เฮียแกเล่นเนี่ย แกแสดงเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าอะไรบ้าง จำได้ก็แต่แค่โลแกนนี่แหละ อันดับที่สี่ โรเบิร์ต แพตตินสัน ในบทบาทแวมไพร์หนุ่มเอ็ดเวิร์ด จากหนังเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครภาพจำติดตาของใครหลายๆคน ซึ่งทุกครั้งที่เราเห็นโรเบิร์ต แพตตินสันแสดงหนังเนี่ย เราก็จะมีภาพของแวมไพร์ผิวขาวซีดโผล่ขึ้นมาในหัวเราทันที นั่นก็เป็นเพราะว่าโรเบิร์ต แพตตินสัน ในบทบาทของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้กลายเป็นภาพจำติดตาไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งต้องขอยอมรับตามตรงเลยว่า ตัวละครเอ็ดเวิร์ดกลายเป็นภาพจำของโรเบิร์ต แพตตินสันมากซะจนทำให้ผม บางทีก็สับสนว่าสรุปนักแสดงเขาชื่อโรเบิร์ตหรือชื่อเอ็ดเวิร์ดกันแน่ แต่ที่แน่ๆ ภาพจำของเขาอาจจะเปลี่ยนไปในไม่ช้านี้ จากแวมไพร์สุดเท่ที่เรายังคงจดจำกลายเป็นแบทแมนสุดรวย เพราะตอนนี้โรเบิร์ต แพตตินสันกำลังถ่ายทำหนังแบทแมนภาคใหม่อยู่ ซึ่งจะเข้าฉายในเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับสาวกแบทแมนห้ามพลาดเลยนะครับ อันดับที่สาม ดเวย์น จอห์นสัน ในบทบาท The Rock ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าดเวย์น จอห์นสันเนี่ยเขาเคยเป็นนักมวยปล้ำมาก่อน โดยใช้ชื่อในวงการมวยปล้ำว่า The Rock จากนั้นดเวย์น จอห์นสันก็ผันตัวเข้าสู่วงการเป็นนักแสดง ซึ่งหนังที่ทำให้เราคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีนั่นก็คือ Fast and Furious ซึ่งถึงแม้ว่าฝีไม้ลายมือการแสดงของดเวย์น จอห์นสันนั้น จะยอดเยี่ยมไม่แพ้ฝีมือการเล่นมวยปล้ำ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ถ้าคนที่เคยดูดเวย์น จอห์นสันเล่นมวยปล้ำเนี่ย ภาพจำที่เขาใส่กางเกงในตัวเดียวขึ้นปล้ำบนเวที พร้อมท่าไม้ตายสุดเฟี้ยวอย่าง โชกสแลม และศอกมหาชน ภาพจำนั้นยังคงติดตา ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ ที่เขาเป็นนักแสดงที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ซึ่งผมกับเพื่อนๆเนี่ย ก็ยังคงเรียกดเวย์น จอห์นสันว่า The Rock เพราะมันเรียกง่ายกว่า แถมพอพูดปุ๊บ ก็เข้าใจได้ทันทีเลยว่าหมายถึงใคร อันดับที่สอง โทบี้ แม็กไกวร์ ในบทบาทของปีเตอร์ ปาร์เกอร์ หรือสไปเดอร์แมน พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ประโยคที่นึกถึงทุกครั้ง เวลามีคนพูดถึงหนังเรื่องสไปเดอร์แมน แต่ไม่ใช่แค่ประโยคที่ฟังติดหู แต่ตัวละครอย่างปีเตอร์ ปาร์เกอร์นั้น ก็กลายเป็นภาพจำติดตาของนักแสดงโทบี้ แม็กไกวร์ ซึ่งทุกครั้งที่เราเห็นเขาแสดงหนัง หรือออกงานอีเวนต์ต่างๆ สิ่งแรกที่เรานึกถึงทันทีเวลาเห็นหน้าเขาก็คือสไปเดอร์แมน ถึงแม้ว่าคนที่มารับบทสไปเดอร์แมนต่อจากโทบี้ แม็กไกวร์ อย่างแอนดรูว์ การ์ฟิลด์และทอม ฮอลแลนด์ พวกเขาก็แสดงบทนี้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สำหรับผมแล้ว ปีเตอร์ ปาร์เกอร์ที่ดูมีเสน่ห์มากที่สุด ก็คือปีเตอร์ ปาร์เกอร์ในฉบับของโทบี้ แม็กไกวร์ และถึงแม้ว่าโทบี้ แม็กไกวร์นั้นจะมีผลงานการแสดงอีกหลายเรื่อง อาทิเช่น Brothers ปี สองพันเก้า Porn Sacrifice และอื่นๆอีกมากมาย แต่บทบาทที่ติดตาทุกคนมากที่สุดนั่นก็คือ สไปเดอร์แมน อันดับที่หนึ่ง แดเนียล เรดคลิฟ ในบทบาทของ แฮร์รี่ พอตเตอร์ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ถือเป็นตัวละครที่พอพูดถึงแล้วไม่มีใครไม่รู้จัก และหนังเรื่องนี้ยังทำให้ แดเนียล เรดคลิฟ กลายเป็นที่จดจำของทุกคนทั่วโลก ซึ่งตัวนักแสดงเนี่ยก็พยายามมากๆ ที่จะผลิตผลงานการแสดงออกมา ทำให้ทุกคนเห็นฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขา และไม่นึกถึงภาพเขาในบทบาทของแฮร์รี่ พอตเตอร์เพียงอย่างเดียว ซึ่งแดเนียลนั้นก็มีผลงานการแสดงออกมามากมาย เช่นเรื่อง Horns ปี สองพันสิบสาม ที่เรียกน้ำตาคนดูมาแล้วนับไม่ถ้วน หรือหนังรักสุดโดนอย่าง What If รักได้ไหมถ้าหัวใจแอบรัก หรือจะเป็นหนังสายลับอย่าง The Imperium และหนังดราม่าระทึกขวัญอย่าง Victor Frankenstein แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแสดงหนังสักกี่บทบาท ผู้คนก็ยังคงจดจำเขาในบทบาทแฮร์รี่พอตเตอร์ และบางคนก็เรียกชื่อแดเนียลว่าแฮร์รี่ เพราะมันจำง่ายกว่า และพอพูดปุ๊บก็รู้ทันทีเลยว่าหมายถึงใคร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับนักแสดงที่มีภาพจำติดตา ถ้าคุณผู้ชมมีนักแสดงคนไหนที่คิดว่ามีภาพจำติดตานอกจาก ห้า คนนี้ที่ผมได้กล่าวไป ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปได้เลย และช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสนั้นไม่ค่อยจะสู้ดี คุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และขอให้คุณผู้ชมทุกคนสุขภาพดี และไม่ติดโรคที่กำลังแพร่ระบาดนี้ และสำหรับวันนี้ GG Movie ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม